สวัสดีจ้า ไปนำหาสตรอเบอรี่ญี่ปุ่น อยากรู้ว่ามันสิแซ่บสิหวานปานใด ได้มาแปดหน่วย แปดหน่วย 350 นะจ๊ะ มึงดู เนื้อมันสิแบบกรอบๆ เพราะมันสด สดเนื้อมันสิแบบกรอบๆ ของเกาหลีเนื้อมันจะแบบนิ่มๆ ความแน่นของเนื้อสิแน่นกว่ากันเนาะจ้ะ แต่ว่าของเกาหลีหวานกว่า หากินยากยาก มันไปซื้อนำอันมาร์ทบ่มี นำอันห้างบ่มี ผลไม้มีบ่กี่อย่างเนาะจ้ะ สตรอเบอรี่แบบมีอยู่บ่กี่แพ็ค ไปแล้ว สตรอเบอรี่ไม่กินแล้ว